วันนี้นะคะ วันนี้มาพบ ต้นข้าวนะคะ ในที่บ้านนั่นเอง บ้านต้นข้าวก็สวยไหมสวยมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็บ้านยายนะ มันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่เราก็จะแต่งงานเดี๋ยวเรามาให้ดูนกตายนะ ตอนนั้นนะ เราบอกว่านกตายนะ แบบว่า ศพนกอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปให้ดูเลย อยู่นกในป่านะนะ เป็นนกในป่าหายากมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยนี่ นี่ค่ะนี่ เห็นไหมนี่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  หาที่ชี้เห็นไหม นี่ แล้วสำหรับอย่างเงี้ยถ้าใครจะไว้อะไรนะคะ ก็ บอกพี่ในคอมเมนต์ให้พี่ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย